โอเคครับ ยินดีด้วยกับชัยชนะของดวงสมพงษ์จิตรเมืองนนท์ครับ ต้องถามก่อนนะครับว่าไฟต์นี้การเตรียมพร้อมของเรานี่เป็นไงฮะ
ก็ซ้อมมาประมาณเกือบ2 เดือนครับ
โอ้ร่วม2 เดือนเลย
ใช่ครับเพราะว่าเขาแข็งด้วยแล้วก็เป็นตัวเต็งด้วยไง
ตัวเต็งแบบไหน
ก็ช่วง แรกๆเขาก็ชนะบ่อย
ฮะ
ใช่ครับ
เมื่อประกบให้เจอกับคุณเนี่ยเจอเพชรสุขุมวิทเนี่ยดวงสมพงษ์รู้สึกไงบ้าง
ก็ผมเป็นคนขอ เจอเขาใช่ครับตั้งแต่ไปก่อนแล้วครับ
หรือเขาเจอเอง อ่าฮะ
เพราะว่า
ทำไมฮะมีเหตุผลอะไรในการอยากขอเจอคนนี้
อยากลอง ว่าตัวเองไปได้ถึงไหนครับเพราะว่า ช่วงแรกก็อย่างที่ว่าเขาเป็นตัวเต็ง
ที่ได้เซ็นวันใหญ่
ช่วงแรกๆที่ ใช่ครับ
อือหือ
ก็อยากลองว่าฝีมือตัวเองจะถึงเขาไหมอะไรแบบนี้ครับ
คือพูดง่ายๆอยากจะลองดูว่าเป็นไงเราจะถึงหรือไม่ถึงว่าอย่างนั้น
ใช่ครับ
ก็เลยทำให้ต้องซ้อมหนักร่วมนานทุ่ม2 เดือนเลยทีเดียว
ใช่ครับ
พอมาชกจริงๆแล้วเป็นยังไงบ้างหนักใจไหม
ก็หนักใจอยู่ยกแรกๆเขาก็หนักเหมือนกัน
อ่าฮะ
หมายถึงหมัดหนัก
ใช่
ใช่อาวุธหนักครับ
เขาพยายามที่จะเดินเดินกดดันเน้นหมัดต่อยลำตัวต่อยหน้าอะไรอย่างเงี้ยเป็นไงโดนหมัดแล้วเป็นไงบ้าง
ก็ เราซ้อมมาป้องกันตัวมาตลอดครับซ้อมป้องกันตัวมาเยอะ
ฮะ
ใช่แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะหนีเยอะอะไรแบบนี้ก็ ดักออกอาวุธอะไรแบบนี้แม่นๆครับ
ของเรานี่สังเกตดูว่าจะเน้นในการเรื่องของเข่า
ครับ
เกาะในและเสียบจึกเข้าไปตอบโต้เขาแล้วก็มีวางแข้งตอบโต้ด้วย ตามแผนไหม
ตามแผนครับไม่ได้จะแลกหมัดกับเขา
ไม่เลือกที่จะแลก
ใช่ครับ
หมดยกแรกไปนี้มั่นใจไหมว่าชนะ
มั่นใจครับ
อือหือ
ยกแรกมั่นใจเพราะว่าเขามีตำหนิเขาแตกเยอะด้วย
อืม
ใช่
จนกระทั่งถึงยกสองยกสองนี่แผนการชกของเรานี่เปลี่ยนแปลงไปไหม
ยัง ดักเตะดักแทงครับ
ก็ยังเหมือนเดิม
ใช่ครับไม่แลกหมัด
เขาก็ยังเน้นหมัดอยู่เหมือนเดิมแหละ
ใช่ครับ
เหมือนเขาว่าเขามั่นใจ
เขา
ในพลังกำปั้นเขามากถ้าต่อยโดนเมื่อไหร่นี่น็อกแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็รอดมาได้
ใช่เขามั่ นใจว่าเขาต่อยหล่นแน่
อ่าฮะ นะฮะแต่ก็ไม่รอดว่าอย่างนั้นนะคือว่า ก็เราก็รอดมาได้ว่างั้นผ่านยกสองไปแล้วก็มั่นใจมากขึ้นกว่าเดิม ถึงยกสาม ผ่อนคลายยัง
ก็ ยังไม่ผ่อนคลายครับก็ไม่ได้ประมาทเขาครับ ครับก็ระวังตัวตลอดออกอาวุธโต้ตลอดครับ
อืม โตตลอดเหมือนกัน นะครับจนกระทั่งว่าครบ3 ยกแล้วโอเคมั่นใจชนะแล้ว นะฮะ ไฟนี้พูดถึงเรื่องของการเตรียม การชกของเราสักนิดหนึ่งคือว่าเราจะต้องไปปรับปรุงไปแก้ไขอะไรอีก
ก็ปรับปรุงเรื่อง เวลาเขาโดนแล้วเขามีอาการอะไรเงี้ยก็ ไม่เร่งเข้าไปไม่รีบเข้าไปซ้ำเขาอะไรแบบนี้ยัง
วินาทีทองไม่มี
วินาทีเราไม่มีครับ
ต้องแก้ตรงนี้ต้องแบบจู่โจมเน้นคู่ต่อสู้เพียงครับต้องจู่โจมเลย
ใช่ครับ
อ๋อ
ยังไม่มี
ดวง ดวงสมพงษ์นี่จะว่าไปแล้วนี่ในการชกวันนี่ สถิติของเรานี่เป็นไง
ชนะ3แพ้2
ไอการที่แพ้มันเนี่ยมันทำให้เรา ความมั่นใจมันลดลงไหม
ไม่ครับ ก็มีแต่จะเพิ่มขึ้นนะเพราะว่า อยากผลักดันตัวเองขึ้นครับ
ทำให้เราซ้อมหนักมากขึ้นกว่าเดิมเพื่อที่จะกลับมาคว้าชัยชนะให้ได้
ใช่ครับ
นะฮะถึงผ่านไฟนี้ไปละ คิดว่าเราอยากจะเจอใครอีก
ไม่ แล้วแต่ โปรโมเตอร์เลยดีกว่า
แต่เป้าหมายในการที่จะขึ้นไปเซ็นวันใหญ่อะไรอย่างเงี้ย ก็ยังอยู่ในหัวของเรา
ใช่ครับ
แต่ว่าอาจจะยังไม่ถึงเวลา
ต้องทำฟอร์มก่อน
คาดว่าเอาสักกี่ไฟต์ดี
ไม่รู้ครับแล้วแต่ครับก็ทำฟอร์มให้มันดีๆก่อนครับ
นะ ครับผมไฟต์นี้เชื่อว่าแฟนคลับหรือว่า FC ของทางดวงสมพงษ์เนี่ยดูไฟต์นี้อยู่เยอะมากเลยนะทั้งในเวทีหรือว่าทางบ้านอะไรต่างๆคุณอยากจะบอกอะไรเขาบ้าง
ขอบคุณ ขอบคุณทุกคนที่เชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้ครับ ที่ติดตามเชียร์ตลอดครับ
อืมครับผมนะไงก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะฮะในอนาคตได้เซ็นวันใหญ่แล้วกันนะครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
นะครับ
นี่ดวงสมพงษ์ครับ
เฮ้ยของเรานี่มวย